ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปในเมื่อท่านสมาทานไปกรรมฐานสมาทาน,ส,าานสินแล้วโปรดสดับปฏิเวทาของท่านผู้เท่าต่อไปเมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงว่าท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าด้วยอำนาจของปัญญาสมาบัติ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงส,สวัสดิ์ได้ทรงแนะนําในการทําน้ำมนต์วันนี้ก็อยาขอพูดถึงประโยชน์ของน้ำมนต์สักนิดหนึ่งแต่ความจริงมันจะไม่เนื่องในการปฏิบัติในการเจริญพรกรมฐานแต่ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีถ้าหากว่าทําได้น้ำมนต์ขนาดนัมม้นมีประโยชน์นนามากมาย บางรายใช่ว่าหลายรายรักษาโรคเจ็บโรยบาลไม่หายเพียงแค่กินนมนเข้าไปครั้งสองครั้งก็หายบางคนก้างติดคอมาเกือบจะตายกินเข้าไปครั้งเดียวก็หายเย็บร่างกายทั้งหมดอนิฐานกินครั้งเดียวก็หายแต่ก็ได้โปรดอย่าลืมว่าถ้าคนจะตาย คนทําน้ํามนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกันถ้าอย่าตายเพราะนั้นว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สําหรับบคุคคลผู้มีกรรมใหญ่เพราะกรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้ากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททัหลายจะนําไปใช้มองดูในบันทึกของท่านแล้วไม่เห็นท่านหวงไข่ ท่านมาได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์ก็ขบรนดาท่านพุทธบริษัททําจิตให้เสมอกับท่านมีเมตตาเป็นสําคัญถือแบบแผนนั่นเป็นสําคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผลต่อแต่นี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฏิปทาเดิมว่าในระยะหลังนี้ ท่านได้รับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระจินสีให้เจริญนาริยสัตว์เป็นปกติเห็นทุกขประหาทางให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์คือทำลายตัณหาได้แก่ความอยากอยากมีอยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลายนี่มันเป็นอารมณ์ฝืน ให้คิดด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้มนมาได้แล้วมันไม่มีการทรงตัวในที่สุดมันก็สาลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่านิจังทุกขังอนัตตาและบริการต่อมาสม,สมเด็รจระสมมาสมเุทจเจ้าแนะนําว่าต้องทรงพรมิหารสี่ตลอดเวลาทั้งอริยสัจทั้งพรมิหารสี่และก็ให้มีอสุภกระบฐานเป็นปกติ แล้วก็ให้มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติทรงบารมีสิบเป็นปกติรวมความว่าทั้งห้าอย่างนี้ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่องอย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจําให้จิตมันทรงตัวเห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมดเราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มัน ถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎของธรรมดามันก็หมดเรื่องอารมณ์ของบุคคลเราที่จะมีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็อาศัยเมตตาความรักซึ่งละละกันกุณาสงสารเกื้อกูลสึ่งนะละกันไม่ช้าไม่ลิยยาซึ่งอะลกันแห่งคันถ้าใครได้ดีพรอยินดีด้วย มีอารมวางเฉยเมื่อการต่างๆมันเกิดขึ้นที่เราแก้ไขไม่ได้ทำใจไม่ให้หวันไหวตัวกดของกรรมและก็สุรสัญญาที่กล่าวมาน,นั้นเป็นโมิหารสีสุปาัญญาคือสุปรกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคุนสัตว์ว่ามันเต็มไปด้วยความสุกปรกโสมุมดูตามความเป็นจริงจะไปฝืนมันโดยมากมันจะมองทางนอก นังแท้ๆยังไม่เคยอ,อยากจะมองมองเครื่องแต่งกายบ้างดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกปรกไม่มองมองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อในแล้วต่อมากมรรานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่เราตายถ้าอยากรงความใดดีได้ก็ต้องมีบรารมีสิบประการครบถ้วน ในการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าเจ้าทรงเป็นปกติอย่าคลาเคลื่อนจากจิตไม่ได้ถ้าจิตเคลื่อนจากการห้าประการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่จะพึงได้ที่ต้องการไม่ไม่ไม่ไมไมไมสมความปรารถนา <c oughs> นี่เป็นอนุว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามวิสองในวิชาสามก็ดีห้าในอภิญญาหกคนดีที่เรียกกันว่าเป็นฌานโลกีนิยานโลกีเรียกว่าอภิญญาโลกีเขามีอภิญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ไปสแสดงฤทธิ์แสดงเอเดตโอชบานตามที่เราคิดว่าถ้าทําได้คนจะเป็นอย่างนั้นคนจะเป็นอย่างนี้ วิชาสองในวิชาสามห้าในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบตัติเพื่อมรรคผลไม่ใช่จะมาสร้างความทันนงตนว่าเป็นผู้วิเศษถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมือ่อไหรก็จะกลายเป็นเปรตไปเมนนื่นั้นไค้ความดีก็จะสลายตัวไปต่อมาก็มาคุยทิ้งไม่ใช่คุยนะอ่านทิ้งการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมที่ตอนนี้ผมจะลุยแน่จะลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่อมไปตัดข้างข้อท่านเข้าก็ผิดไปซะอีกตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่านว่ายอย่างไงก็ว่าไปตามหนังสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขยกุกขยิกเหลือเกินเพราะตามที่ท่านเขียนท่านบอกว่าบางทีท่านเขียนกลางคืนเวลาที่ทําเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บ,บันทึก ทั้งทั้งมืดๆอย่างนั้นอ่ะมันรอจุดไฟไม่ได้ดี๋ยมันลืมแล้วก็บันทึกไม่ย่อๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปก็เกรงว่าจะผิดเหมือนกันไม่ย่อมาก็ย่อกันไปต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพยากรตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าพยากรณแล้วท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างอะไร จ้านี่แกเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดก,การนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอกอันนี้อ่านไม่ชัดนะจะทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะเป็งได้หรือไม่ค้ mm. งนี้ก็แล้วกันไอ้จัดก,การนี้มันไม่เขาทไมเขาทาตามบันทึกเป็่งกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่าอย่างช้าที่สุดอีกสิบปีเสร็จเล็กน้อย เธอจะได้มาแล้วก็ทรงอภรหัตรูปหลังแล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประสูดาบันเมื่อไรก็ทรงมีแ่กรอนว่านี่เธอได้ประสูดาบันมาตั้งแต่กลางบรรษาที่แล้วมาแล้วนะืวยอว่ายังไง ตรงไปเยาก่อนว่ากลางบรรษาน่าจะได้ประสูนดาอ๋อว่ากลางบรรษานี้เนี่ยมันน่าจะได้ประสูดาบันมันจะเป็นสาปีนี้นะอ่านของท่านไม่ก็ชัดแม้ตัวมันก็ใส่เดือนทัานก็กล่าวว่าเลิก เวลาเลิกรายกดว่าสิบนาฬิกาพอดีอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัติตนะั้งแต่เวลาเท่าไรแปดนาฬิกานั้นรอดเช้าอดอาิลรอตอนเช้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะเออวิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทั้งหลายทากันแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จาจาไว้บ้างนะลองลองลอกแบบลอกแผนเอาไปไปเพิ่มปฏบิบัติอยู่บ้างเพื่อจะมีประโยชน์ นี่ถ้ามันทึกต่อไปว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงก um ับแรมเก้าค่ำเดือนแปดวันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรมไม่บอกเวลาได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรทมนอนแต่ทงขวาแล้วก็ทรงสอนว่า เมื่อทาเมื่อทาฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิปัสนาตัดสรรกายทิฏฐิยี่สิบจะได้ประสูดาบันสรรกายทิฏฐิยี่สิบน่มันแยกแยก,แยกเอกมาทั้งยี่สิบอย่างแต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆที่เราจะทำกันให้ง่ายเห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของประสูดาบันปัญญาย,ยัางเบา ให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะง่ายดีเวลาทั้งยี่สิบแล้วก็อีสามคืนมันก็ไมจ่จบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี้มันจะต้องแก่ร่างกายนี้มันจะต้องตายถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกเราก็ลําบากไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ลําบากไม่มีประโยชน์ นี่ฟังต่อไปถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกวันนี้พบท่านพระมหากัจจยนะคือพบนิฌานนะก่อนพบได้พบพระการแ <c oughs> พร่การท่านประกาศตนว่าท่านเป็นแพร่การมองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เป็นเทวดาเรานี่เอง เมื่อเห็นมายกันแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่ระก,การจ๋าว่างๆเนี่ยแกมาบีบชีวิตฉันให้ตายไปสักทีเถอะฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสําหรับฉันผูอ้ยอย่างนั้นถ้ากาันท่านก็เฉยแล้วเฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าพวกคนเดียว แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านใน้พท่านพระมหากาจเจนะานี่ต่างกําลังเพราะว่าชั้นท่านใช้พิญญาสมาบัตตลอดเวลาเวลาจะทําจิตเข้าสมาธิจิตก็ข้าพิญญาสมาบัตตลอดเวลาวันทั้งวันไม่ยอมคลายจากอภิญญาสมาบัตอย่างน้อยที่สุดก็ถอนกําลังจิตมาอยู่แค่อุปจารสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้าง เวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตลอดเวลาอันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติแปดทรงอภิญญาไว้เวลาจะเดินไปเึงนบินฑบายก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นปกติธรรมดาของท่านเ <c oughs> มื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งโปรวเข้าถึงสมาบัติ 8, แปดท่านก็ถอยลงมาทึงฌานสี่ทรงอภิญญาไว้ เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็นท่านบอกว่าท่านประมหากัจจายนาทรานสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงจ้งทําจิตใจให้มั่นคงท่านถามว่าท่านโมเท่านะท่านโมเ,เท่าถามว่าท่านจะได้พบเห็นได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ท่านพระมหากาเจนนะตอบว่าพอเดี๋ยวก็จะได้พบท่านถ้ารอสักครู่ก็ได้พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นประสูดาบันของเธอออาต้องถ้าเธอต้องการความเป็นประสดาบันต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่ง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเรปฏิโกริสัญญาที่พวกเราเรียนกันแล้ว <c oughs> รู้กันแล้วทั้งหมดสองให้เจริญสุสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสามให้ละอัสมิมานะคือการถือตัวถือตนแ,ตตและตัดนัลละสะกายะทิฐิเห็นว่าร่ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามันตายแน่ และก็อาศัยวิปสัสนาคือสกายทิฐิและมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นประโสนดาบันนี่ท่านว่าอย่างนี้ <c oughs> ความจริงประโสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมากอา้าว้อท่านก็าทำนี้เองดิต่อไปถ้านันทึกว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ในเจริญเพระกรรมฐานตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกว่ามาเลิกเอาเวลาสิบห้านาฬกาสามสิบนาทีนี่สนแสดงว่าเพราว่างแขกเขาก็รอเลยไม่ยอมว่างนั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้ค้าจ,จากจิตก็จะไปค่าอะไรั็คนตรงอภิญญาสมาบัติก็เล่นสมาบัติตลอดวัน ก็ไม่ต้องบอกว่าเลิกอีตอนเลิกด้่น่ากลัวจะมีคนมาหา <c oughs> เลิกจากเ,าเลิกเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ถึงเวลาทำวัดเย็นนอนพักจากการท่องนองสรรือมาหาปฏิบัติฐา,าน,นสูตร <c oughs> อะอะท่านองสรรือมาหาปฏิบัติฐา,านปาถะเป็นบทวลียอย่อๆํำหรับพระตานสวยกันไม่ใช่เต็มที่ มาอาสติปัฏฐานปาถานี่เป็นบาลีย่อยๆนะทมอารมณ์ขยายในสมณะเล่นน้อมข้าวิปัสสนารทมอารมณ์ขยายเข้าในสมถะเล่นน้อมข้าวิปปสนายาเอา้าก็ไม่เลิกอยู่สิเนี่ยท่านลองเสือเสร็จก็เลยเข้าอ้มหาสติปัฏฐานปาถานั่นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันโดยจับถ้อยคําในนั้นเพะทธน้ภาษาบาลี ท่องไปก็ร um ู้ว่าภาษาไทยเขาแปลไปยังไงเลยจับอารมณ์ในนั้นนเป็นสมถะภาวนาไปเลยจับแล้วก so ็น้อมเข้าสู่วิปัสนาญาณโอ้โหแม่ก็เล่นอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้ละหันจะไปได้ก็มาไรแล้วบอกคุณเนยก็ไม่ได้ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลยได้พบประมาาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระรหัน ไม่ได้บอกชื่อว่าเซลด้วย <c oughs> น่าจะกลัวพระงูเหลี่ยมแล้วท่านก็บ,บอกว่าจะเป็นอรหันนิพพานเมื่อยุก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันอ๋อนี่ท่านพบกันแล้วท่านก็บ,บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระในสมัยพระเจ้าโสกหาราชฉันเป็นพระรหันแล้วก็ฉันนิพพานเมื่อยุก้าสิบเจ็ดปีกับสามวัน แต่คุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนำให้ทำวิปสัสสนาว่าจะเห็นผลอ,อ่านบอกว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเอาเนี่ยอาจารย์นี่ย่องมาสอนเป็นพิเศษปกติพระมหากระจายนะก็สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าอาจารย์นี่ย่องมาสอนตลัดคิวว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลุงในนิวรณ์ก่อน จำได้ไหมนิวรห้าประการลงตัดมัให้หมดแล้วก็ทำสมาธิแล้วพิจารณาขันห้าตามไตรลักษณยานไตรักก็รู้แล้วในอนิจจังทุกขังนิจตาแต้มันสูงลงเห็นว่าอน,นิจจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดมันเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมัน แล้วในที่สุดมันก็เป็นนัตตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมันอย่าไปสนใจว่าม,มันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเรายังพังในเมื่อร่างกายของเรายังพังแล้วจะมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตามคําว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ท่านบอกว่าต้องทำอย่างนี้จริงๆจ,จังๆันอย่าปล่อยไม่ได้แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจากรูปที่เห็นทางตาเห็นไหมจงอย่ายึดารูปนั้นเป็นเราเป็นของเราที่ไม่เห็นทางตาปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหูปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูก ปล่อยรสที่รับทราบทางลิน้นปล่อยสัมผัสที่รับทราบทางกายปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกุศลอย่าเข้ามายุ่งฟังแล้วก็จํานะนี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องอธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่าไม่ยากผมก็ย่อไปเพราะว่าท่านก็บอกว่าอเป็นอะไรบะาปล่อยใจว่าเป็นชิ้นอ่าเป็นเชือของเดิม มาพราะอารมณ์ทั้งหมดเรื่องจากรูปอ๋อท่านบอกว่าไอ้ที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกอย่างนี้เชื่อเดิมมาเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญเพื่ออาศัยรูปทางตาอาศัยเสียงทางหัวอาศัยกลิ่นทางจมูกอาศัยรสทางลิ้นอาศัยสัมผัสทางกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกิดกู้ในกาอารมณ์เนี่ยต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้นะ อาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรือนทำไมอย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากอยากได้รูปสวยๆอยากได้เสียงเพราะะอยากได้กลิ่นหอมๆอ,อยากได้รสอร่อยๆอ,อ,อยากได้รับการสัมผัสที่เราพอใจอยากได้อารมณ์ที่ท,ที่พึงปรารถนาแตนบอกนี้ไว้โทษนี้มันเป็นเจ้าเรือนต้องทำลายไปเสียหมด ต้องทําให้ได้และจะรู้ผลภายในสิบวันยังไม่นะยังไม่ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมรผลเร็วๆแล้วก็ปล่อยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียจย้อนย้อนก็ซ้ำเปล่าจะรู้ผลในสิบวันดูทำดูของท่านดูที่ว่าท่านพูเทเจ่าจะเอาได้ไหมแต่บอกทำของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมให้ผลแกบบ่บุคคลผู้ขยนัน แล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จพักผลได้โอ้โหต้องให้ความมั่นใจขนาดนี้ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิดฮะขยันตามท่านว่านี่ถ้าขายันจริงๆเวลาจะทำทรงสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมันทรงตัวแล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาให้ใน้รูบทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความกลิ่นทางจมูกไม่เป็นรส เอาว่ากันจีปาถาไปก็แล้วกันว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่งเ,เราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่างรูปดีรูปเลวก็ช่างกลิ่นดีกลิ่นเลวก็ช่างรสด,ดีรสเลวก็ช่างสมัมผัสดีสมัมผัสเลวก็ช่างอารมณ์ใจทรงไว้ในด้านเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวคือตั้งไว้ในด้านสก,กายญาทิฏฐิ ทำลายอัศมิมาณทิท,ทีตัวเทตนมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โหอย่างนี้สิบวันได้แน่หรือเวลาสามนาทีอ่ะท่านก็พูดต่อไปว่าวันที่สิบปดเจอกันดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเก้าเมริกาเริ่มทำสมณธรรมเ,เห็นไหม ในเวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่ก้าวนาฬิกานี่แสดงว่าทำวัดเสร็จมาแล้วฉันข้าวเสร็จทำวัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรม,ม,นรรมในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากจจยานะอย่าลืมนท่านได้พัญญาท่านควบคุมมาพิญญาได้โปรดให้สัญญาบอกระยะยานมีเรื่องของพิญญาแล้วผมไม่อธิบายว่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่เจตุตชาญ ท่นละเอียดอย่าลืมชานสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบแต่ย่างละเอียดถ้เาเรียนกันมาแล้วยึดพระนิพันธ์เป็นอาตมาสมุทาจาพอยึดพระนิพันธ์อารมณ์ข้อใสายที่ทรงอภิัญญาจิตมันก็พุ่งพลุดเอาอทิสมาในกายพุ่งพลุดเข้าไปจดจับอยู่ที่พระนิพนันธ์ ไม่รับอาวาาจจะองค์สมเด็จพระวิชิตมันว่าขอจงปล่อยอุปาทานในขันห้าเสียแล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครพยากรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยันพระองค์ทรงกรุณารูกหลังลูกศรษะแล้วก็เสด็จไปเพื่อให้อาวาจจะคนอื่นอ๋อไม่แสดงว่าที่นิพพานมีคนหลายคนที่เข้าไปได้ ท่านให้อว่าที่เรื่องนี้ว่าจงปล่อยอ,อุปาทาในขันห้าสิจงอย่ายึดมันไว้ขึ้นที่ว่าความสําเร็จมรรคผลใดๆไ,ไม่มีใครที่สามารถจะเป็นากรได้แล้วท่านก็สําเร็จไปให้อาวากับคนอืน่นที่ตอนนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พรนิพพานพอสมควรก็ได้อาทิตสมาในกายนั่งอยู่ที่พรนิพพานพอสมควร แล้วยังเข้าสู่วิปัสนาญาณแยกขันห้าออกจากจิตโดยเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขันธ์หนึ่งญาณไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผไสก็ดีอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับสิ้นในในที่สุดแล้วก็ว่างจากจิตจิตมันก็ว่างจากอารมณ์ที่พอใจในรูปแล้วก็ท่านก็ทวนถึงชาติ ก่อนในอดีตด้วยอำนาจปกเรีนิวาสานุสติยานว่ามันตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ให้อะไรมีการส่งตัวพอสมควแล้วก็ขยับจิตเข้ามาเข้าจับอิปัสสนาญาณอีกพอรมณ์สบายมากเวลานี้บรรดาท่านหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะขอบรรดาท่านหลายฟังปฏิบัติทาของท่านบู้เท่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะ เราไม่ได้พัญญาสมาบัติแล้วก็ทําจิตของเราให้เข้าทิ้งจุดสูงสุดอารมณ์ที่สมาธิที่พึงมีได้แล้ใช้อารมณ์มิปัสนาอย่างคืออริยสัจต,ตัดสกายาทิฏฐิถ้าจิตมันยย่ั้านก็ทิ้งเข้ามาจับสมถะใหม่ใหอารมณ์ทรงตัวจิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้ปัศนายนณช่วยอย่างนี้ไม่ใช้ก็มรุมาผลตามหลวงพ่อเท่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่ สำหรับเวลานี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอบรรดา่นานหลายโปรดทรงกำลังใจของท่านให้ทรงไว้ซึ่งความดีตั้งแต่ที่ท่านมุงเย